สงเคราะห์เด็ก สภากาชาดไทย
ภิกษุอาพาธผู้ป่วยยากไร้ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
งานครั้งนี้จึงจัดได้ว่าเป็นงานแห่งบุญกุศลและความภาคภูมิใจของพวกเราชาวแพทย์จุฬาทุกคนค่ะ
ครับ และเนื่องจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาแห่งนี้ถือกำเนิดขึ้นจากพระราชปรารภพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล และอัฐมรามาธิบดินทร์ การจัดทำเข็มวันอานันทมหิดลจึงเปรียบเสมือนการน้อมเกล้าถวายกตเวทิตาคุณ รำลึกแด่พระผู้พระราชทานกำเนิดแพทย์จุฬานั่นเองครับ
และสิ่งที่สื่อถึงความเป็นแพทย์จุฬาได้ดีที่สุด นั่นก็คือตัวแทนนิสิตแพทย์จุฬาในแต่ละชั้นปี นับตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งจนถึงระดับ Resident หรือที่เรียกว่าแพทย์ประจำบ้าน ซึ่งทุกคนต่างมีส่วนร่วมเป็นผู้แทนขายเข็มวันอนันทมหิดลในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ดังนั้นลำดับต่อไปเพื่อให้ท่านผู้มีเกียรติได้รู้จักกับพวกเราชาวแพทย์จุฬามากขึ้นนะครับ ก็ขอเรียนเชิญผู้แทนขายเข็มวันอานันทมหิดลบริเวณหน้าเวทีนะครับ
ผู้แทนขายเข็ม ที่เรียนในงานวันพรีเซนเตอร์ขายเข็มวันอนันทมหิดลในครั้งนี้นั้น ประกอบไปด้วยนิสิตในแต่ละชั้นปี ซึ่งจะเห็นได้ว่าการแต่งกายนั้นแตกต่างออกไปค่ะ
เนื่องจากการเรียนการสอนที่แตกต่างกันในแต่ละชั้นปีทำให้การแต่งกายนั้นแตกต่างกันออกไปนั่นเองครับ โดยระบบการเรียนการสอนของคณะแพทยศาสตร์จุฬาของเรานั้น แบ่งออกเป็นนิสิตชั้นพรีคลินิก ชั้นคลินิก รวมกันทั้งสิ้น หก ชั้นปีครับ นอกจากนี้ยังมีแพทย์ประจำบ้านและแพทย์ประจำบ้านทำคลอดครับ
โดยชั้นพรีคลินิกนั้นหมายถึง